บั้งข้าวหลามใหญ่พี่น้องค่ะ สุกแล้วจ้าทุกคน นี่ทางก้นมันค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ทางหัวมันค่ะพี่น้อง เฮาลองเบิ่งไหมว่ามันสิติดเยื่อหรือเปล่าพี่น้อง เอ็นแน่นๆ โอ้โห เฮ็ดจั่งใดอะ แข้วหักพี่น้อง <laughs> แข้วไว้หักพี่น้อง โอ้โห ทุกคน สวยมากทุกคน สวยค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งเด้อ ว้าว ดู ติดเยื่อค่ะขนาดพี่น้อง ข้าวหลาม โอ้โห สุดยอดไป โอ้ ตก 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 โอ้โห ทุกคน เบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำข้อยพี่น้อง ข้าวหลามเยื่องามคักพี่น้องค่ะ ว้าย สวยงาม ดู โอ้โห สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวหลามทรงเครื่องค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเฮาเอาข้าวไปหม่าก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ เอาไปหม่าข้ามคืนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็จะมา ส่วนผสมเฮาสิมีหยังแหน่พี่น้องค่ะเนาะ มีกะทิค่ะทุกคนค่ะเนาะ มีน้ำตาลทรายค่ะทุกคนค่ะ มีเกลือค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีมันเทศนะคะทุกคนค่ะ สีม่วงค่ะ อ้าว เฮามาปรุงรสเลยจ้า เฮามักหวานก็ใส่หลายๆ เฮามักมันก็ใส่หลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ เฮาสิใส่กะทิไปกล่องหนึ่งเลยค่ะเนาะ เทกะทิลงไปหนึ่งกล่อง ใส่หมดเลยค่ะ เนี่ย โอ้โห แล้วทีนี้เราจะใส่น้ำตาลนะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่ความมักเด้อ แต่เฮานี่บ่พอมักหวานค่ะ เฮาใส่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พอละ ส่ำนี้พอละค่ะทุกคนค่ะเนาะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะทุกคนค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะ ให้มันตัดมันตัดหวานตัดเค็มค่ะทุกคนค่ะเนาะ ให้มีรสชาติสามอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ สูตรใครก็สูตรใครนะคะทุกคนค่ะ อ้าว พอละ ทีนี้เราก็สิมาซาวกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะ คนให้มันเข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง ซาวให้มันเข้ากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เนี่ย แล้วแต่ผู้มักหวานหรือมักอะหยังก็มันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่สิเติมไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็คนไปให้มันแบบ ให้น้ำตาลมันละลายก่อนค่ะพี่น้องค่ะเนาะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ กระบอกเฮามีอยู่สามกระบอกค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว แล้วบัดนี้เฮาก็สิเอานี่ลงเนาะพี่น้องเนาะ มันเทศสีม่วงค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้องอีกแบบหนึ่งก็ฮ้องมันแก้วไทย บ่แม่นมันแก้วหน่วยขาวๆ พี่น้องค่ะ มันแก้วคือมันเทศนี่แหละ เฮาได้สีม่วงมาพี่น้อง เนี่ย นี่เฮาก็เอามันเทศลงเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย เนี่ย <laughs> ถืกใจข่อยพี่น้อง เอ้ย ถืกใจข้อยพี่น้อง ขะโลนโอนอัวเลยค่ะทุกคนค่ะ เฮาลองเบิ่งว่ามันหน่อยหรือมันหลาย ถ้ามันหน่อย เฮาก็สิเอาใส่อีกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเฮามี โอ้ สมมาอาภัยเด้อทุกคนค่ะ ขอมือซาวค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ข้าวมันจะบ่หักเนาะพี่น้องเนาะ มือก็ล้างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ โอ้โห ไปใส่กระบอกนำกันพี่น้อง ไป กระบอกข้าวหลามมีสามกระบอกค่ะทุกคนค่ะ เฮาสิมาหายเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะเนาะ หายได้เพื่อมันสิเต็มพี่น้อง ป้อนข้าวลูกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ้าว โอ้ย บ่ต้องตอกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มันบ่คือเนาะ เอาซ้อนตัก ต้องเอามือกอก สมมาอีกละ สมมาอาภัยค่ะทุกคนค่ะ มือกอกเอา นี่ เอาตกตาราง ได้กินครึ่งหนึ่ง กอกครึ่งหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้อง ไปกอกมันแล้วก่อนพี่น้อง ตกตารางพี่น้อง มือข้างเดียว ได้อยู่บ่ โอ้ ก็ได้อยู่เด้ เอาตกตาราง <laughs> เนี่ย ขออนุญาตไปกอกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ